อืม
เสียงสูง วันนี้ฉันจะมาทำทรงผมหน้าเด็กทำให้แบบว่าให้เราดูลดอายุลงแบบ 5-10 ปีให้เพื่อนๆเขาดูกันจ้ะ
เอาดี
เพื่อน
ๆยากหรือเปล่า
รุ่นเดียวกันกับฉัน ไม่ยากง่ายมากใครก็ทำได้จ้ะเดี๋ยวไปติดตามคลิปกันเลยว่าทรงผมเนี้ยฉันเห็นหลายๆคนทำเช่นชมพู่ก่อนบ่าย
ทำยากไหม อืม
ชมพู่อารยา หรือใหม่ดาวิกาหรืออะไรแอปทักษะออนทำทรงนี้แล้วเป็นคนหน้าเด็กมาก
อ๋อ
เดี๋ยวไปติดตามว่ามีกี่ทรงแล้วทำง่ายขนาดไหนไปเลยจ้าแก
Let's go.
ค่ะไม่รีรอไม่รอช้ามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับหนึ่งนะจ๊ะคุณแม่จะม้วนเกลียวไว้นิดนึงเพื่อให้ผมมันดูมี volume หรือถ้าใครแบบเฮ้ยไม่ชอบเป็นเกลียวก็จะตรงก็แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเกลียวนิดๆเวลาเกล้าแล้วมันจะดูสวยนะจ๊ะทรงแรกที่คุณแม่ทำแล้วแบบเฮ้ยสวยเฉยคือทรงนี้เกล้าครึ่งหัวนะจ๊ะเพราะว่าเห็นคุณแอป ทักษะออนแล้วก็ชมพู่ก่อนบ่ายทำว่าเฮ้ยสวยว่ะทำตามสิวะรออะไรก็เกล้าครึ่งหัวแบบนี้ค่ะแล้วก็เกล้าตึงๆยกขึ้นมาเรียบๆนะจ๊ะแล้วก็มัดยางตามปกติจ้ะแล้วแต่ว่าเทคนิคคือแหกสองซี่ให้มันแบบตึงๆนะให้มันยึดตึงคิ้วเราได้ยกหน่อยแล้วก็ เทคนิคเลยก็คือว่าติดโบเข้าไปปุ๊บสวยเฉยสวยเฉยเนี่ยทรงแรกแล้วก็ทำปอยหวานเล็กๆตรงข้างหูนิดๆให้มันดูแบบมีอะไรอะไร ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหน้าเราจะใหญ่เห็นไหมเสร็จแล้วก็แบบ ไม่รู้ว่าชอบอ่ะมันดูละมุนขึ้นดูเด็กขึ้นแล้วก็ดูแบบสุภาพด้วยทรงที่สองนะจ๊ะคล้ายทรงแรกแต่เราจะแสกกลางแต่เกล้าครึ่งหัวเราแสกกลางแล้วก็ดึงผมปล่อยๆมาหน่อยถึงแม้ว่าดึงลงมาผมดิฉันนะคะเริ่มจะล้านบ้างแล้วตามอายุแก ล้านนี้เพราะว่ากูมีอายุ พออายุเยอะแล้วดิฉันก็จะทำเกลียวนิดๆปอยหวานต้องมีปอยหวานต้องมีสองข้างจ้ะเพื่อให้ใบหน้ามันดูแบบเรียวลงดูซอฟต์เกล้าครึ่งหัวเหมือนเดิมจะทรงที่สองเนี่ยเราจะแสกกลางเห็นไหม นิดนึงแล้วก็ติดโบโบช่วยได้ทุกอย่างแกพอติดโบปุ๊บทรงดูมีอะไรขึ้นทันทีจริงว่าก่อนไม่กล้าติดว่ะเมื่อก่อนไม่กล้าติดอ่ะ40กว่าใครจะไปกล้าติดอ่ะเลือกสีโบสิวะสีแบบเด็กๆเราก็ไม่ติดหรอก40กว่าติดเดี๋ยวอายนี่เห็นไหมพอติดโบปั๊บว่าบุญว่าบาปสวยเฉยเห็นป่ะเอ้ย แสกกลางไปแล้วเรียบไปแล้วอ่ะต่อไปจ้ะทรงนี้ที่ฉันเป็นทรงที่เคยทำคลิปไปแล้ว คือทรงหางม้า ไม่ว่าจะเป็นคุณต่ายเพ็ญพักหรือคนที่อายุแบบเยอะๆเหมือนกันนะคะที่ชอบทรงผมแบบยาวดิฉันเป็นคนชอบผมยาวฉันไม่ชอบผมสั้นเพราะว่าหน้าไม่ให้ก็จะดึงปอยหวานเล็กๆตรงจรมาแล้วก็ก้าวให้ตึงเลยจ้ะก้าวให้ตึงเห็นไหมการที่ม้วนเกลียวไว้ก่อนมันดูผมเยอะมันทำให้ดูผมเยอะแล้วก็นี่เหมือนเดิมจ้ะพอก้าวหางม้าเสร็จให้เรียบๆหน่อยนะแล้วก็ติดโบถ้าไม่เรียบก็ใช้น้ำมันลูบใช้เจลลูบฉีดสเปรย์อะไรได้หมดจ้ะนี่เห็นไหมเล่า เห็นไหมเล่าสามทรงเนี่ยลองทำดูแกแล้วแกจะดูเด็กขึ้น
อ่ะก็ได้ทำให้ดูแล้วนะจ๊ะทั้ง3ทรงที่ตัวเองแบบเขาเรียกว่าเป็นทรงหากินทรงใหม่เลย เพราะว่าวันนั้นได้ไลฟ์สดเพราะว่าตัวเองเป็นคนแบบแม่ค้าไลฟ์สดทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็ได้ไลฟ์สดขายของแล้วก็มีแบบลูกค้าชมเยอะเลย ว่าไว้ทรงผมแบบนี้แล้วแบบ ดูเด็กลง เพราะว่าการที่เราเกล้าผมตึง1คิ้วเราก็ได้ยกด้วย แล้วก็โบช่วยทำให้เราลดอายุลงได้ แต่ถึงแม้เราจะ40กว่าแล้วเราติดบางคนแบบติดโบได้ไหมคะ40กว่าแล้วแกถึงแม้ว่าเราจะอายุ40กว่าแล้วเราก็หาโบแบบสุภาพ เช่นคุณแม่ก็หาโบแบบเป็นแนวแบบสีดำๆสีขาวที่ออกแนวสุภาพ เราก็ยังรอดอยู่แก เราก็ยังยอดอยู่เข้าใจเปล่า3ทรงนะคะที่จะมาแนะนำกันนะจ๊ะทำให้เราดู ลดอายุสักนิดสักหน่อยก็ยังดีพอมีความสุขถึงแม้ว่าเราจะมีงอกกันบ้างแล้วนะคะ หวังว่าคงจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันมีไอเดียในการทำผมแต่งตัวกันนะจ๊ะรับรองว่าคลิปหน้าเดี๋ยวจะหาเทคนิคดีๆมาให้อีกนะจ๊ะช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้าทรงผมหน้าเด็ก